บรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าชิ่งก็นำบรรยากาศยามเช้าออกมา มาพาพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าที่ทุ่งนา คือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> คือเก่า ควายล่ามตอนเช้า เป็นเช้าที่สดใสพี่น้อง เช้าที่สดใส บรรยากาศปลอดโปร่งดี ทำตามหน้าที่เลยพี่น้อง <laughs> ตามหน้าที่ นำบรรยากาศยามเช้า ท้องฟ้าที่แจ่มใส อากาศที่ปลอดโปร่งบริสุทธิ์ ทำงานตามหน้าที่ <laughs> เด็กเลี้ยงควาย อาชีพที่บ่อยากเฮ็ดแต่ก็ต้องเฮ็ด <laughs> อาชีพที่ไม่มีวันหยุด บ่มีเสาร์อาทิตย์ บ่มีมื้อหยุดมื้อพัก เฮ็ดกันตลอด <laughs>